แซ่บมาก เบลล่าราณี สวมชุดเดรสสีแดง อวดแผ่นหลังขาวเนียน สำหรับนางเอกสาวซุปตาอย่างเบลล่าราณี ยิ่งโสดก็ยิ่งสวยออร่าจริงๆค่ะ ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกัน ยิ่งเวลาที่ต้องออกงานแล้วด้วยบอกเลยว่าสวยเป๊ะ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาเผยลุคล่าสุด บอกเลยค่ะว่าสวยสง่างามมากๆ โดยเบลล่ามาในชุดเดรสสีแดงสายเดี่ยวโชว์ไหล่ขาวเนียน แต่งหน้าทำผมสวยเป๊ะ มองแล้วไม่อาจละสายตาไปได้เลย ลุคนี้ด้านหน้าไม่เท่าไร แต่ว่าด้านหลังนี่สิทำเอาใจสั่น เพราะว่าด้านหลังนั้นแหวกลึกมากๆ จนเห็นแผ่นหลังขาวเนียน ออร่าความสวยแซ่บนั้นพุ่งออกมาไม่หยุดเลย แถมด้านหน้าก็ยังผ่าลึกจนถึงขาอ่อน ลุคนี้คือแซ่บสุดๆไปเลยค่ะ 10 เต็ม 10